สวัสดีครับ วันนี้ผม ชื่อนายวรพจน์โพแก้วนะครับ จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมาเฉียดตายนะครับไม่มีอะไรมากครับ ก็ผมอุบัติเหตุครับสิบแปดล้อทับขาสองข้าง ก็ขาขาดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็กระดูกหักนะครับ แล้วก็ เป็นแผล รอบขานะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเข้าห้องผ่าตัดทุกอาทิตย์ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ หมอจะให้ผมเข้าห้องผ่าตัดเพื่อจะเลาะหนังนะครับเลาะหนังไป ไปโปะ ไปโปะตรงแผลที่มีอาการเลือดไหลนะครับ ทีนี้ผมก็เลยขอ หมอ ว่าขอเวลาได้อีกสักพักหนึ่งได้ไหมนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับตัดสินใจได้กิน ได้สั่ง เจลเจลตัวสีเขียวมานะครับ สั่งมาเพื่อ รักษานะครับก็ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็ สั่งมากินนะครับสั่งกินเรื่อยๆ จนหมอมา มาบอกผมแล้วครับว่าจะให้เข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมก็เลยอัดอัดอย่างเดียวเลยครับอัดเจลอย่างเดียว ครับอัดเจลวันละหกซองนะครับวันละหกซองก็ดีขึ้นนะครับ หมอก็ตกใจนะครับว่าเอ้ยทำไมแผลมันดีขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับประสบการณ์ของผมเองชีวิตจริง เลยที่ผ่านมา แผลมันดีขึ้นแต่ตอนนี้ก็คือ รอให้แผลหายให้มันแห้งสนิท นะครับแล้วก็รอ บำบัดในการเดินนะครับแล้วก็ออกจากโรงพยาบาล เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์จริงเลย ยูมิตัวนี้นะครับช่วยได้นะครับช่วยได้จริงๆช่วยได้เลย พอผมสั่งมาเรื่อยๆนี่ก็หมดแล้ว นะครับหมดก็สั่งไปใหม่แล้วครับสั่งไปใหม่ เพื่อจะ มารักษาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสิ่งสำคัญ อ่าสิ่งสำคัญกับตัวแผลนะครับแล้วก็พวกโรคหัวใจพวกอะไรเงี้ย ไอ้พวกอ่าตัวนี้จะเป็นพวกอ่า ยูมิจะเป็นพวกพวกไตพวกเบาหวานนะครับพวกความดันตัวเนี้ยครับจะจะจะสำคัญอ่าตัวผมเองผมก็ อ่าดูบุหรี่มาก็เยอะนะครับแล้วก็เลิกดูบุหรี่ได้ก็เอาตัวเนี้ยมาช่วยช่วยช่วย ทีเดียวเลย ไหนๆก็ไหนๆละ สีเหลืองจะเป็นพวกเอ่อพวกเส้นเลือดหายใจพวกหัวใจพวกเอ่อเลือด เนี่ยนะครับคือประสบการณ์จริงที่ผ่านมานะครับที่ผ่านนะตอนนี้เลยนะปัจจุบันผมก็อยากให้ทุกคนมาลองลองดูนะครับลองดู ลอง ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ลองเรียนรู้ดูนะครับว่า อ่า search ดูก็ได้ครับว่าตัวเนี้ยจะช่วยอะไรนะครับ แล้วก็ ลองดูครับ ว่าจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ผมก็อยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะครับ ประสบการณ์จริงเลย ขาขาดจริงนะครับ ก็อยากจะให้ดูนะครับว่าขาขาดยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าขาผมขาดและเป็นยังไงนะครับ ประสบการณ์จริงเลย นี่นะครับ นี่นะครับขาผม อันนี้อันนี้ข้างขวานะครับ แล้วก็ อันนี้นี่ที่เป็นอยู่นะครับข้างซ้ายนะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริงของผม โดยตรงเลยครับ แล้วก็ ตัวนี้ วันละหกซองนะครับ ช่วยได้จริงๆครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.